นิ้ง-ชัญญาขอโทษทั้งน้ำตาเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าหนักของ นิ้ง-ชัญญา แม็คคลอรี่ ที่โดนขุดผลงานถ่ายแบบเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ทาสีตัวเป็นสีดำมองว่าเป็นการเหยียดสีผิว งานนี้ทำให้เจ้าตัวออกมาพูดยกมือไหว้ ขอโทษทั้งน้ำตาผ่านสตอรี่ไอจีแล้วว่า นิ้งขอโทษทุกคนที่รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่นิ้งได้ทำลงไป นิ้งขอโทษที่ได้ทำสิ่งนั้น ถ้านิ้งรู้ในตอนนี้ก็คงจะไม่ทำสิ่งนั้น ไม่อยากทำให้ใครรู้สึกไม่ดีขอโทษมากๆ ที่ทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ เจตนาของนิ้งไม่มีการเหยียดสีผิวและเพศหรือว่าใครก็ตาม คนเท่ากันหมดในอนาคตการเลือกงานจะระมัดระวังมากขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็จะเรียนรู้มันและจำมันไว้ นิ้งจะเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดมาแล้ว เพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ขอโทษอีกครั้งค่ะ ต่อมาได้โพสต์ในอินสตาแกรม chanyamcclory ระบุว่า Dear all, I'm sorry. นิ้งขอโทษและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่ใหญ่มากอีกบทเรียนหนึ่งเลยในชีวิต นิ้งไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะเหยียดใครหรือต้องการที่จะทำร้ายจิตใจใครทั้งนั้น นิ้งคิดว่านิ้งต้องรับผิดชอบในการกระทำตัวเอง และที่นิ้งออกมาขอโทษเลือกที่จะไม่นิ่งเฉย เพราะว่าการกระทำของนิ้งมันอาจจะไปย้ำให้เกิดการทำสิ่งนี้อีก ซึ่งนิ้งไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการเหยียดสีผิวหรือเพศของคนอื่น นิ้งรู้ตั้งแต่ตื่นมาและเห็นข้อความที่คนต่างชาติส่งเข้ามามากมายเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเรารู้มาโดยตลอดว่าคำพูดหรือการกระทำของเรานั้น สามารถทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกแย่ไปได้ตลอดชีวิตเลยหรือเกลียดเราไปเลย และนิ้งไม่อยากเป็นคนนั้น คนที่เพิกเฉยกับสิ่งนี้หายตัวไปและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่มันเกิดขึ้นแล้ว ตอนถ่ายแบบครั้งนั้นนิ้งไม่รู้จริงๆค่ะว่ามันมีเรื่อง Blackface กับ Blackfishing และเราก็ไม่ได้เอะใจเลยถึงสิ่งที่เราเคยทำ เพราะมันผ่านมานานมาก แต่พอรู้ว่าเกิดปัญหานี้ขึ้น ก็รีบไปหาข้อมูลมาค่ะและก็ค้นพบว่าสิ่งที่เราทำมันตรงกับสิ่งที่เรียกว่า Blackfishing พอดี ซึ่งมันมีคนมากมายที่เจ็บปวดกับเรื่องนี้ คนที่ได้รับการกระทำที่ไม่เท่าเทียมเพียงเพราะสีผิวต่างจากเรา นิ้งเลยรู้สึกว่านิ้งไม่อยากตอกย้ำเขาไปอีกหากมันทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกแย่ลง นิ้งยินดีที่จะขอโทษอย่างจริงใจมากๆค่ะ